เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำมาให้เนาะ
โอเคครับ
เฮ้ยมันไม่มีประตูมันถอดล็อกได้ปะเนี่ย เฮ้ย เจอรถวะ <laughs> เห็นปะ เฮ้ยรถมา ออยไม่มีประตูมันถอดล็อกได้ปะวะ
ไม่แน่ใจดิ ไม่แน่นะ ยังไม่ได้ลองเลยผม
เจอรถคันหนึ่งอะขับเข้ามาพอดี
แต่ผมเอาจากเต้ได้เวลาเดี๋ยวลองดูให้
มันก็ต้องลองเตะแล้วก็รับใหม่
เนี่ยคนเต็มเลยอะ
พี่ เวฟจอดก่อนก็ได้มั้ง
งั้นต้องอยู่บนรถอะ มันวิ่งออกไปแล้วตัวหนึ่งคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่าถอดออกไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่นั่งอยู่ในรถแล้วเองเอาของไปขาย
ขายตรงไหนอ่ะ
ขายอะไร
<laughs>
ไอ้โอ้โหแม่งไม่เคยเล่นมันไม่ได้เข้ามาแพทนี้นี่หว่า เนี่ยมีคนอยู่ด้วยเนี่ย เอาอะไรมาขายมั่ง
หัวแพะหนึ่งหัวกระหนังหนึ่งอัน
ไปหัวแพ้ต้องไปขายร้านนู้นอันนี้ขายอาวุธ
ไหนหัวไหนตรงไหน
เอาของพี่ไปขายก่อน ไอ้
เอ้ยพี่ขายเลย
พี่ลงจากรถไม่ได้เผื่อมันขับได้ไง
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไว้ ก่อน
เองไปขับขึ้นขับแล้วเดี๋ยวพี่มา เอาหลบก่อนดิ พี่ลงจากรถไม่ได้ ขึ้นขับอะ
What's up? If you're trying to rob the place, I guarantee you, I'm well armed. That thing registered? Kidding. Nobody cares.
แป๊บนึงเหลือ ไอ้นี่ขายไม่ได้เหมือนกัน ที่รถลม
What's up? Guns come unloaded. That thing registered? Kidding. Nobody cares.
หมดละไป 4,000 ละ ไหนเองจะขายอะไร
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรมั่ง เอ้าลงไม่ได้
เอาลงมาแล้วกัน เมื่อกี้พี่บัง กดเทรดอะเราไปอันที่2อะที่เป็นเซลล์อะ
อ๋อ ครับคู่ พี่ไปเดินดูอย่างอื่นก่อนก็ได้ผมดูก่อน
ต้องมาขายตรงนี้อีกอันนึงอะ แต่กลัวมันขับรถไปได้ไง
ผมว่าไม่น่าได้ ไม่งั้นแม่งเกรียนจะ
ก็ประตูมันไม่อันเนี้ยน่าจะได้เลยนะ ขายยัง อีรอในรถแล้วกันอันตรายว่ะ
กำลังขายอยู่เว้ยไอ้เหี้ยร้อย กระสุนอะไรวะเนี่ย199ได้109 บาท
เหี้ยถ้าขับไปได้นี่เหี้ยเลยนะเนี่ย
ผมว่าไม่น่าได้นะ
Welcome. Let's see what you have.
เนื้อต้องไปขายร้านนู้นอ่ะ โอ้ PCU ขายได้เยอะนะเนี่ย เนื้อต้องสับก่อนบอกหำถึงจะขายได้ เฮ้ยมีตัววิ่งมาเต้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อที่เอารถกูไปแล้ว
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รถ เรา
Make sure to stop by again.
แหม
Welcome, welcome. Here's what I've got.
อ๋อเนื้อขายไม่ได้วะ
Let's see what you have.
ขายได้แต่กระดูก
ไหนขายตรงไหนเว้ย
นี่มาตรงนี้ พวกหัวสัตว์ใช่ไหม
เฮ้ยเนื้อขายไม่ได้เหรอ
เนื้อน่าจะต้องไปขายร้านนู้นแต่ หยิบมาหน่อย เอาไงวัยรุ่นไปแล้ว ขายได้ยัง
เก็บที่ไหนเอ่ย
ที่จะต้องเอาเงินไปฝากนี่วะไม่เอา ATM มาวะ
แบงค์อยู่นี่ อยู่สาย
นี่ไงเนื้อเต็มพื้นเลยเนี่ย แสดงว่าขายไม่ได้มั้ง ออยจอดรถในเอาโพสหายไหม
หายดิ ห้ามเกินกี่ชั่วโมงเนี่ย
ว่าไปจอดข้างนอกดีกว่า
พี่ฝากตังค์แป๊บนึงนี่
จอดริมน้ำจอดริมน้ำก็ได้พี่แต่บ้านเรา
เปิดบัตรยังเต้ย เองต้องเปิดบัตรใหม่นะ
เออค่อยเปิด
ไม่ต้องเอาเงินเข้าไม่งั้นเกิดไม่ได้ไง
Welcome to the most secure place on the island.
พี่ไปจอดไหนอะผม ว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำพี่ดิสนีย์เลยป่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเราซื้อบัตรไม่ได้วะ
มาจอดนี่ก็ได้พี่ขับมาบ้านน่ะ แล้วก็ใส่ล็อกชั้นนอกสุดไว้
สงสัยต้องอันนี้บัตรใหม่วะ บัตรเก่าหายไปไหนไม่รู้อะ
เดี๋ยวผมไปก่อนพี่ไปข้างนอกก่อน
ครับผม
เจอกันครับ
เสียงเต้ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมเนี่ย พี่ดิสไหนอะ
อันนี้เอาตังค์ไปก่อนเอาตังค์ไปฝากก่อนเนี่ยเอาตังค์ให้แล้วสามพี่เหลือ300กว่าบาทฝากเลย มีคนมา
Please come again.
มีคนมา โอ้เหี้ยเต็มเลยเนี่ย เต้ย เหี้ยคนเต็มเลย แม่งเข็นรถมา เฮ้ยมันขึ้นรถมาด้วยไอ้เหี้ย
ใช่คนขายหมูC2ไหมครับเนี่ย ใช่ไหมครับ ที่ไปขายหมูหัวหมูหัวหมีที่C2อ่ะ
ที่ไหนอะอ๋อ
ไอ้เต้ยอย่าไปพูดกับมันนะ เหี้ยตี้คนไทยวะ เต้ย
มีน้ำไหมครับ
ไปเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลยขึ้นรถเลย
ตีไหนแล้วเรา
แสดง สวรรค์แสดงว่ามันเข้าได้นะเนี่ย เข้ารถได้เมื่อกี้มันเข้ามานั่งกับพี่อะ
อะอะไรนะครับ
ตีไหนอะ อันนี้ก็ไหนอยู่ตีไหนล่ะ
เลยพี่เดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
มีโจทย์อยู่อะ
ใช่
ไม่ได้ออกไปตายอะ
หรือพี่
ชื่ออะไรโจทย์พี่อะ
หรือพี่จะไปจอดรถ
เดี๋ยวเนี่ย
ที่ไหน
ที่ไทยออยอะ
เฮ้ย
ไทยออย ผมกำลังตามห้าคนชื่อเฮดแฮกครับ
มีคนตามหาไทยออยวะ
ไม่รู้จักครับ
มีคนตามหาไทยออยวะ
รู้จักบ้านไหมไทยออยอะมันจะไหน
เต้ยฟังมันก่อน
ใครใครนะครับ
งั้นผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
รู้จักบ้านในไทยออยไหม
ออยเหรอ
ไทยออยไทยออยน้ำมันไทยอ่ะ
ไม่
มีคน
ไม่รู้ครับเห็นแต่เห็นพิมพ์อยู่ ทำไมเขาไปทำอะไรอ่ะ
ก็จริงกันแหละ ทำตัวน่ารำคาญมันอ่ะ ยิงตอนฟาร์ม
เพื่อนคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่
เนี่ยเขาหอนอยู่อะไทยออยหอนอยู่ อันนี้อันนี้มากับหญิงสองคนนู้นป่ะครับ
อะไรนะ
ได้มากับผู้หญิงสองคนสองคนที่นั่งอยู่อะผู้หญิงสองคนในรถอ่ะ
มาใครนะ ไม่ไม่ไม่ผมมาขายรถ ผมมาขายรถคนเดียว กลับแล้วแหละ ก็แวะมาถามคนในเอาโพสอ่ะ
เนี่ยครับคนเนี้ยไอออยไอเนี่ยไอออยเนี่ยชื่อไอออยเนี่ย
ไอ้เนี่ย
ที่ใช่ไหม
ไทยออยเหรอ
ใช่
พี่ตีคนไทยด้วยวะ
ออยแม่ง
พี่เออยู่ครับเนี่ย
แย่ ที่ไทยออยใช่ไหม
พี่ทีอยู่ไหมครับ
ครับ
มีคนตามหาไทยออยล์ว่ะพี่
มันจริงตีผมหลายรอบ
คนไทยเหรอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันคุยกันอยู่ในเอาโพสต์อะ ผมยืนฟังอยู่
แค้นเลย
ยินให้ผมยิงเองอะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
เราเล่นมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เด็กเด็กข้างไข่ผม อันนี้เด็กข้างไข่ข้างขวาผม
ตี้คุณตี้อะไรเนี่ย
โทษพี่โทษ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 หยอกหยอกเฉยๆโทษ
Hello, hello guys. Hello.
ครับ
พี่ทีอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมขออยากรู้ชื่อตี้คุณหน่อยตี้คุณชื่ออะไรอ่ะ
อยู่ท่าเรือครับ
เต้ผมเหรอ
ผมจะไปละง่วงนะ
เออใช่
นั่งฟังมันคุยกันอยู่เนี่ย
มีกี่คนเนี่ย
บอกกันดิดเลย
ฮะ
ไทยออยมีค่าหัวแล้ว
ก็เนี่ยมันตามหาไทยออยล์นะ
ชื่อตี้ผมชื่อว่า
หาบ้านไทยออยล์แล้วเนี่ย
VGDLSS อยู่30 BGDLSS
ผมว่าออกไปไม่น่ารอดไอ้เหี้ยตี้เต็มเลย
แค่ ทวิตใช่ไหมพี่
ทำไมอันดับน้อยจังอ่ะ
ผมกำลังผมมาเล่นได้แค่2-3
มีกันเยอะ
วันเอง เมื่อวานมีคนไป raid บ้านผมเจาะบ้านผมยังไม่เข้าเลย
เกมพอยต์หมดเลยอ่ะ
กระจอกมากเลย ทีมนั้นนะ ใช่มันหนี
ที่ไหนเป็นที่ไหนอะ
เกมพอยต์หมดเลยเหรอ่ะ
ไปเองเลย นะคุณหัวหมีสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
เอ้าเจออีกแล้ว โดนเอาโดนที่ไหนอะบ้านโดนที่ไหน
ก็ที่คุณไปยิงให้เมื่อวาน ไง
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะแล้วรู้จักบ้านไอ้ไทยออยปะ
เขากำลังตามหาคนไทยออยอ่ะนั่นแหละแล้วทำไมมีคนแต่ถามหาแต่เนี่ย
เออไม่รู้จักวะ
ไม่รู้ไม่เจอใครเลย
ก็เห็นมันไปยิงนอกในผมอยากรู้บ้านมันผมจะได้ไปยิงบ้านบ้าง
ผมเห็นบ้าน มันมีบ้านใกล้ผมอยู่หลังหนึ่ง
แม่งเขียนได้ด้วย
อยู่ sector เดียวกับผมมาแต่
ว่าไงว่าไง
ไม่รู้ใช่บ้านมันหรือเปล่านะมันจะผิดกฎเปล่าบอกตำแหน่งบ้านเนี่ย
ไม่รู้ดิ
แอดมินฟังไทยไม่ออกแอดมินฟังไทยไม่ออก
แต่พวกกูฟังออกไอ้สัส
ผมเสียวจะไป raid ผิดบ้านนะดิไป raid บ้านผมไม่ได้
ผมอยากเล่นมันนะมันน่ารำคาญ
ผม
บ้านมันติดเส้นดำใช่ปะ
ไป อะไรนะครับ
คุณจะไปล่าไบออยกับผมเหรอ
บ้าน บ้านมันติดเส้นดำปะ ใช่ปะใช่ปะ
ผมเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรง แถวแถวดีสี่ครับมันสร้างครอบเมืองไว้อะ แถวแถวเมืองใหญ่มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
อ๋อ
แต่ไม่รู้ใช่บ้านมันป่ะ
ดีสี่นำดีสามนำสี่ปะ
ประมาณน้ำหนึ่งน้ำสี่เนี่ยนะครับ
ตรงนี้มีบ้านหลังหนึ่ง
ดีสี่เหรอ
ดีสามน้ำสี่
ดี สาม เมืองใหญ่ มันสร้างครอบบ้าน ABC ไว้อะ อยู่หน้าอยู่ข้างถนนเลย
เอ้าผิดกฎไม่ใช่เหรอ ไม่ผิดกฎเหรอ
ไม่รู้ผมโดนมันฆ่าตายสองทีอะ
ไอ้ชื่อไทออยใช่ไหม
มันเป็น
เชี่ยไทยออย
ไม่ใช่พี่ไม่น่าใช่เพราะมันเป็นฝรั่ง
เอาบอกผมทำไมผมล่ามันไทออยคนเดียว
ผมอยากให้พี่ไปเดทมันฆ่าผมสองครั้ง
อ๋อ โอเค
พี่ไม่ท้ามันเลยอะทีมท้ามันเลย
ผมไม่เคยท้าใครผมเป็นคนดี
อืมอยู่กี่คนครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเข็นรถ เหี้ยเต้ยมันเข็นรถ สวยละเหี้ย
อะไรพี่
มันเข็นรถเรา มันเข็นรถเราหนีเนี่ย เองลงไปอันนี้ดิ เขียนถอยหลังนี่เขียนถอยหลังนี่กดพุทอะกดพุทอะแล้วเขียนถอยหลัง ตอนนี้พี่คุมรถไม่ได้เลยเว้ย
ผมก็คุมไม่ได้เกรียนขนาดนี้
ไอ้เหี้ยอะไรของมันเนี่ย เหี้ยแม่งเข็นรถกูเฉย แอบฟังมันอยู่เมื่อกี้แม่งมัน
บอกแล้ว
จะตามล่าตีเราเว้ยมันหาไทยออย
พัก พักออกตั้งแต่แรกก็จบแล้วเลย
มันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะเข็นลงน้ำเต้ย เต้ย มันจะเข็นลงน้ำ
ให้ผมทำไงแล้ว
ไอ้เหี้ยสวยแล้ว
เอ้ยถอยหลัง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  เฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ฮัลโหลถอยหลังถอยหลังเขาอยู่บ่ออ่ะเขาอยู่บ่ออ่ะผมเบรกไม่ได้เมื่อกี้
พี่ถอยหลังสตาร์ทเครื่องถอยหลังดิ
แอดมินเฮล
ถอยหลังให้หน่อย
แอดมินเฮล
ถอยหลังพี่ขับ
help me help me
พี่ขับรถถอยหลังดิ
เธอมาพูดให้หน่อย
ต้องออกจากรถแล้วก็พุทเอาอะครับต้องพุทถอยหลังอะ
มาพูดให้หน่อยเดี๋ยวมันรู้ว่าเขาเป็นคนไทยมันจะรู้ว่าเขาเป็นผู้ชาย
ต้องออกจากรถแล้วพุทให้พุทถอยหลังอะ
แอดมินเฮล
ทำไมอ่ะ
เร็วๆมาพูดให้หน่อย
ไม่เอา ไม่เห็นต้องพูดเลย
มันมาดันรถเขาเนี่ย เต้ยเอาไงดีวะเนี่ย
แอดมินตามไปอะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องลง
พี่สตาร์ทรถได้ไหม
จากรถก่อนแล้วเดี๋ยวเข็น
Hi.
เต้ยรีบขึ้นรถ
เฮ้ยผมไม่ได้ปล้นผมได้เห็นเลยนะเฮียมันเลยไปนู่นอ่ะแต่เด้ย
Hi. Hello.
What's up, man? Nice car, bro.
What's up? What's up?
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องอยู่รอฟังมาแล้ว
ขโมยมันเรียกว่าอะไรวะ คือจะบอกมันว่ามันขโมยรถเรา
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แกล้งอยู่งั้นอะ
เนี่ยมีอีกตีหนึ่งตรงนี้ด้วยเห็นปะ
ไปเลยเราอะไปก่อนที่มันจะออก
มันดักเราอยู่ข้างนอกกันดิเต้ย ออกไปคือจบเลยนะเนี่ย
ไม่งั้นก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยพี่ ถ้าเกิดไม่ออก
เมื่อกี้แม่งเข็นรถเราเกือบลงน้ำไอ้เหี้ย เดี๋ยวส่งคลิปให้แอดมิน
ไม่แบตเหลือไหมครับแบตเหลือไหมครับไม่แบตเหลือไหมครับ ผมจะแบต
แบตซื้อได้รถไอ้นี่
ขับพุ่งออกไปเลยทีเดียว
Nice car.
ต้องวัดกันแล้วล่ะ
อ๋อ
แม่งดิดตัวหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาส่งวิดีโอให้แอดมินเอา ที่ record ไว้อยู่ แต่ได้สื่อไปหลายๆอย่างอยู่ ดิดตัวไหนดีว่าเรา
พุ่งออกนะ
พี่กลัวมันตาม เห็นชื่อนี่จบเลยนะ รู้เลยนะ แล้วรถเราแม่งมันเอาไปได้เลยอะ กูว่าโดนดักแน่เลยว่ะเต้ย เชื่อกูไหม